หลายจะได้จะเกิดความยำเกรงในอัลลอฮ์ ดังนั้นเป้าหมายการถือศีลอดที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดนั้นเป้าหมายเพื่อการยำเกรงอัลลอฮ์ อิมติซาลุลอาวามิรการปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้วัจตินาบุนนาวาฮีออกห่างสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามนี่คือความหมายของคำว่ายำเกรง มีหะดีษหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้กล่าวเกี่ยวกับเรื่องของการถือศีลอดว่า มันซอมารอมฎอนอีมานันวะฮติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิ มันกอมามันซอมารอมฎอนมันผู้ใดใครก็ตามที่ถือศีลอด ในเดือนรอมฎอน โดยมีเงื่อนไขว่าอีมานันมีอีมานศรัทธามั่น ปฏิบัติการถือศีลอดเพราะเนื่องจากศรัทธาต่ออัลลอฮ์เพราะเนื่องจากเป็นหนึ่งในรุกนอิสลาม วะฮติซาบันและมีความบริสุทธิ์ใจหวังในผลบุญตอบแทนจากอัลลอฮ์อันนั้นสองเงื่อนไขนะ ถ้าเราถือศีลอดโดยมีอีหม่านศรัทธาต่ออัลลอฮ์และหวังในผลบุญของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์กูฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบีอัลลอฮ์จะทรงอภัยโทษในความผิดที่ผ่านมาทั้งหมดที่เราทำอันนั้นถ้าเราตั้งใจ เราตั้งใจในการถือศีลอด นะครับเราตั้งใจไม่ใช่ไม่ใช่แต่เพียงอดอาหารอดน้ำเท่านั้นแต่ให้เราตั้งใจ อดกิริยามารยาทการกระทำต่างๆที่ไม่ดี อินชาอัลลอฮ์ความผิดบาปที่เราได้ทำเนี่ยอัลลอฮ์จะอภัยให้หมด นักวิชาการอธิบายว่าความผิดบาปที่ว่าเนี่ยคือความผิดเล็กเป็นบาปเล็กๆไอ้บาปใหญ่เราจะต้องทำการเตาบะห์ทำการสารภาพผิดต่ออัลลอฮ์ทำตามเงื่อนไขของการเตาบะห์ถ้าเป็นความผิดที่เป็นบาปใหญ่ อันนั้นอินชาอัลลอฮ์ในเดือนรอมฎอนถือว่าเป็นเดือนแห่งการมัฆฟิเราะห์นบีกล่าวว่าไงนบีกล่าวว่า รอมฎอนเนี่ยอาวะลูฮูเราะห์มะตุนในช่วงแรกของเดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นช่วงแห่งความเมตตาในช่วงเนี้ย ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเนี่ยเป็นช่วงแห่งความเมตตาอัลลอฮ์จะประทานความเมตตาประทานเราะห์มัตให้กับเรา เพราะว่าเป็นช่วงที่เราเริ่มสตาร์ทเริ่มในการถือศีลอดบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ชินนะ พอเข้าเดือนรอมฎอนวันแรกๆเนี่ยกรดไหลย้อนใช่ไหมฮะกินซุฮ์พอ อาซานซุโบฮ์แล้วกรดไหลย้อนร้อนที่คอมั่ง แน่นท้องมั่ง มันยังไม่ชินไงอันนั้นเราขอดุอาต่ออัลลอฮ์ถ้าเราถือศีลอด ไปประมาณทัก สามสี่ วันเนี่ยร่างกายมันจะปรับสภาพ แล้วเราก็จะกลับสู่สภาพสภาพที่ดี นะครับอันนั้นก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์นะครับการถือศีลอดเนี่ย ถือว่าเป็นยาอย่างหนึ่งนะถ้าเราจะเก่งเรามั่นใจกับอัลเลาะห์เนี่ยไอ้โรคที่เราเคยเป็นน่ะ โรคกรดไหลย้อนโรคอะไรนะภูมิแพ้เนี่ยคุณครูสุไลมานเคยเป็นภูมิแพ้ต้องกินขมิ้นตลอดใช่ไหมอันเดือนรอมฎอนเนี่ยลองขอดุอาต่ออัลเลาะห์ หายอินชาอัลลอฮ์เราไม่ต้องไปกินยาไอกาวิสคอนไม่ต้องไปกินเลย อีนงอีโนเนี่ยลองอินชาอัลลอฮ์เราอาจจะกินบ้างแต่ว่าเราขอดุอาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์จ๋าให้ฉันได้หายจากโรคพวกเนี้ย ให้ให้รอมฎอนเนี่ย มันทำให้ฉันได้หายเราได้ไม่ต้องไปเสียเพราะกาวิสคอนซองเนี่ยหลายตังค์นะผมเคยกินอยู่ แล้วก็อัลลอฮ์ให้มันจริงๆในกินแล้วหายเลย อัลลอฮ์ให้จริงๆกาวิสคอนเนี่ย นะแต่แพงซองนึงประมาณเกือบ สามสิบ ยี่สิบ สามสิบบาทได้ซองเล็กเนี่ย นะครับเราจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ขอดุอาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์จะประทาน นะประทานการรักษาให้กับเราอินชาอัลลอฮ์นะครับ ท่านนบีได้บอกต่อว่าวะกิยามาไลลิฮีตะตะวะอัน และการในค่ำคืนของเดือนรอมฎอนนั้นน่ะเป็นค่ำคืนที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดให้มีการละหมาด สุนัต นักวิชาการอธิบายว่าละหมาดสุนัตที่ว่านี้คือละหมาดสุนัตตะรอเวียะห์ นะครับละหมาดสุนัตตะรอเวียะห์เป็นละหมาดสุนัตเดียวที่มีเฉพาะในเดือนรอมฎอน ไอ้ละหมาดวิเตสละหมาดสามรอกอัตหลังตะรอเวียะห์เนี่ยมีทุกมีตลอด นะมีตลอดแต่ตะรอเวียะห์เนี่ยที่เราละหมาดจะแปดรอกอัตหรือจะยี่สิบรอกอัตเนี่ยแต่บ้านเราละหมาดยี่สิบรอกอัต มีเฉพาะเดือนรอมฎอนเท่านั้นแล้วก็เป็นการละหมาดที่มีคุณค่ามหาศาลเป็นกิยามรอมฎอนถือว่าเป็นเป็นไฮไลท์เป็นอิบาดะห์ที่เป็นหัวใจของเดือนรอมฎอนนั่นคือการละหมาดสุนัตตะรอเวียะห์ ดังนั้นใครที่ได้เพียรพยายามมีความอดทนในการละหมาดตะรอเวียะห์ตั้งแต่ค่ำคืนแรกเลยผมรู้สึกมีความยินดีมีความดีใจนะค่ำคืนแรกเนี่ยถ้าท่านพี่น้องได้มาละหมาดที่สุเหร่า ค่ำคืนดูเดือนน่ะ คนเยอะเหมือนกันนะ มีพี่น้องของเราเนี่ยมีความปรารถนามีความตั้งใจที่จะมาละหมาดตะรอเวียะห์เนี่ย มากพอสมควรเลยในค่ำคืนแรก นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นการเริ่มต้นที่ดีเป็นการเริ่มต้นที่ดีขอให้เราได้ยืนหยัดนะครับ ยืนหยัดในการทำความดีเมื่ออัลลอฮ์ให้เราเดินได้อัลลอฮ์ให้เราพูดได้ อัลลอฮ์ให้เรามีกำลังวังชาเนี่ย เราสมควรที่จะ ปฏิบัติอิบาดะห์ในเดือนรอมฎอนอย่างเต็มที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งละหมาดตะรอเวียะห์ ซึ่งการละหมาดตะรอเวียห์เนี่ย มีคำสอนหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งมีสำนวนคล้ายๆกับสำนวนของผู้ถือศีลอด มันกอมารอมฎอนะอีมานันวะฮติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิเปลี่ยนจากซอมาเป็นกอมา ใครก็ตามที่ยืนขึ้นทำอิบาดะห์ นักวิชาการอธิบายว่ายืนทำอิบาดะห์ใน สุนัตตะรอเวียห์ในเดือนรอมฎอน อีมานันโดยอีมานต่ออัลลอฮ์ วะฮติซาบันและหวังผลบุญตอบแทนจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะทรงอภัยโทษในความผิดบาปทั้งหมดเลยที่เราทำมานะครับ เช่นเดียวกันถ้าเรา ยืนละหมาดสุนัตตะรอเวียห์ด้วยด้วยกับมีอีมานศรัทธาต่ออัลลอฮ์เนี่ย ไอ้ปวดเข่าเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยถ้าเราขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะหาย แล้วละหมาดสุนัตผมจะบอกพี่น้องว่าบรรดา ผู้อาวุโสทั้งหลายนะครับบรรดาโต๊ะโต๊ะแชร์ทั้งหลายเนี่ยละหมาดเรานั่งได้นะละหมาดสุนัตนะ ไม่ต้องไปฝืน นะครับละหมาดสุนัตแต่เรานั่งได้ นะนั่งละหมาดถ้าเรายืนละหมาดไม่ไหวเรานั่งละหมาด อย่าไปฝืนอย่าไปตะแบง นะครับสำหรับคนที่ยืนได้แต่อย่านั่งนะ ยืนต้องยืนเพื่อภาคผลที่มันเพิ่มไม่ใช่ว่าฉันยืนได้ฉันอยากจะนั่งมั่ง อ่าเอาคนที่ยืนไม่ไหวจริงๆก็นั่งละหมาดละหมาดสุนัต นะครับคนที่ยืนไหวก็ยืนทำเพราะว่าการยืนนั้นเป็น อ่าเป็นอิริยาบถ อัฟดอนที่สุดนะครับสำหรับผู้ที่มีความสามารถในการยืนได้ดังนั้นก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะครับให้ค่ำคืนเดือนรอมฎอนที่เหลืออยู่ให้เราได้มีโอกาสทำละหมาดสุนัตตะรอเวียห์ทุกค่ำคืน นะครับทุกค่ำคืนให้เราขอดุอาให้เราอาซัมตั้งใจขอต่ออัลลอฮ์ให้เรามีโอกาสได้ปฏิบัติ และก็ในสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนเนี่ยขอดุอาต่ออัลลอฮ์เพิ่มเข้าไปอีกให้เราได้มีโอกาสได้ปฏิบัติอิบาดะห์ในช่วงกลางคืนก่อน ทานอาหารซุฮรก็คือละหมาดตะฮัจญุดหรือที่ที่เรียกว่ากิยามุลเลนจริงๆกิยามุลไลลี่เนี่ยยืนทำอิบาดะห์ในตอนกลางคืนเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่หลังอิชาแล้ว คำว่ากิยามุลเลนเนี่ยที่เราพูดกันเนี่ยหลังอิชาเนี่ยละหมาดอิชาละหมาดตะรอเวียห์เนี่ยเริ่มเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนั้นเลย แต่ส่วนที่เราเรียกกันกิยามุลเลนในช่วงตีสองที่มัสยิดจัดละหมาดมาในหลายในหลายปีเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าละหมาดตะฮัจญุด นะละหมาดตะฮัจญุดนะครับก็ อินชาอัลลอฮ์นะครับคุณครูสุไลมานก็ มีนะ ปีนี้มีสิบคืนสุดท้ายตั้งแต่ค่ำคืนที่ยี่สิบเอ็ดนะ ใช่ไหม ค่ำคืนที่ยี่สิบเอ็ดค่ำคืนที่เป็นเลขคี่นะ นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับร่วมละหมาดตะฮัจญุด นะหรือได้มากิยามุลเลนในตอนกลางคืนเราจะเริ่มละหมาดประมาณตีสอง นะตีสองที่มัสยิดนะครับก่อนรับประทานอาหารซุฮุร ก็อินชาอัลลอฮ์ให้เรามามามาละหมาดนะครับมาสัมผัสบรรยากาศ นะผมไม่รู้จะอธิบายแบบไหนอ่ะ ว่าถ้าเรามาละหมาดเนี่ยเราจะมีความรู้สึกแบบว่าเหมือนกับ คือเหมือนกับเราไม่เคยละหมาดที่อื่นมาก่อนนะ ละหมาดตอนที่คนเขานอนหลับกันหมดแล้ว ตีสองนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับหวังว่าพวกท่านจะได้มาร่วมกันในช่วงสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน นะครับ และนบีได้บอกต่อว่ามันตะกอรอบะฟีฮีบิคอสลาติน ใครก็ตามที่หวังจะใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ ในการปฏิบัติอิบาดะห์หนึ่ง เพียงอิบาดะห์เดียวเนี่ย กานกามันอัดดาฟารีดอตันฟีมาซิวาฮู ประดุจดังเขาได้ปฏิบัติอิบาดะห์ที่เป็นฟัรดู เหนือในเดือนอื่นๆหมายความว่าถ้าเราปฏิบัติอิบาดะห์ที่เป็นสุนัต ในเดือน สุนัตปกติเดือนรอมฎอนนะเช่นเอาง่ายๆเลยของใกล้ตัวพวกเราอ่ะผมเพิ่งฟังอาจารย์สุรอตเมื่อคืนนะ นะก็เอามาพูดต่อ เช่นอันนละหมาด บ้วนปาก บ้วนปากเป็นสุนัต ใช่ไหมฮะบ้วนปากเป็นสุนัต เราบ้วนปากในเดือนรอมฎอนในในขณะนั้นละหมาดน่ะผลบุญ เทียบเท่ากับเราทำฟัรดูในเดือนอื่น อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆเราอ่านบิสมิลลาห์เราอ่านบิสมิลลาห์ในการเริ่มเช่นเริ่มเรียนหนังสือเนี่ยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นะครับเนี่ยอย่างที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ยตอนอารัมภบทตอนมุกัดดิมะห์เริ่มสอนหนังสือบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเป็นสุนัต นะครับเป็นสุนัตนอกจากบิสมิลลาห์ในสุเราะห์ฟาติฮะห์ในละหมาดอันนั้นเป็นวาญิบเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องกล่าวไม่กล่าวไม่ได้นะพี่น้อง ฟาติฮะห์ในละหมาดถ้าเราเรียน นะครับเราเรียนตามมัซฮับชาฟีอีเนี่ย ถือว่าบิสมิลลาห์เป็นส่วนหนึ่งของสุเราะห์ฟาติฮะห์ไม่กล่าวไม่ได้ ต้องกล่าววาญิบถ้าเราไม่กล่าวละหมาดใช้ไม่ได้ นะครับถ้าเราเรียนตามหลักสูตรสมาคมผู้สัมพันธ์นะนะ นะครับอิหม่ามฮารอมเขายังกล่าวเลย อิหม่ามฮารอมเขาไม่กล่าวเสียงดังถ้าเราดูอะไมค์เขาดีบิสมิลลาห์ค่อยใช่ไหมเขายังกล่าวเลย เพราะถือว่าเขาให้เกียรติผู้สังกัดมัซฮับชาฟีอีด้วยเพราะเขาถือว่าบิสมิลลาห์เป็นส่วนหนึ่งของสุเราะห์ฟาติฮะห์ผมก็พาพี่น้องไปไกลบิสมิลลาห์ที่ผมยกไปก่อนหน้าเนี่ยว่าเรากล่าวบิสมิลลาห์เป็นสุนัตเนี่ย ถ้าเรากล่าวในเดือนรอมฎอน นะผลบุญเนี่ยมันได้เท่ากับเราเรากล่าวฟาติฮะห์ในสุเราะห์ฟาติฮะห์เลยเอ้ยเรากล่าวบิสมิลลาห์ในสุเราะห์ฟาติฮะห์ก็คือบิสมิลลาห์ที่เป็นสุนัต ผลบุญเท่ากับเรากล่าวบิสมิลลาห์ที่เป็นฟัรดู นะครับและนบีได้ได้บอกต่อว่า ว่ามันอัดดาฟรีดะตันฟีฮีกานะกะมันอัดดาซะบะอีนะฟรีดะตันฟีมาซิวาฮูและบุคคลใดใครก็ตามที่ได้ปฏิบัติศาสนกิจหนึ่งที่เป็นฟัรดู ในเดือนรอมฎอนเสมือนว่าเขาได้ปฏิบัติเจ็ดสิบฟัรดูในเดือนอื่นก่อนหน้านี้พี่น้องได้ละหมาดอะไร ละหมาดฟัรดูอะไรฮะ ละหมาดฟัรดูโซฮอตนะละหมาดฟัรดูซุรีใช่ไหมละหมาดฟัรดูซุรี เราปฏิบัติในเดือนรอมฎอนน่ะเทียบเท่ากับเราทำเจ็ดสิบฟัรดู ในเดือนอื่น อันนี้ผลบุญที่เราจะได้รับ ในเดือนรอมฎอนนะครับ วะฮุวะชะรุศศอบรีนบีตอบนบีบอกต่อว่าเดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งความอดทน ใช่ไหมฮะเราต้องอดทนอดอาหารวันหนึ่งประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ชั่วโมงใช่ไหม อดทนต่อทุกอย่าง อดอาหารอดเครื่องดื่มอดการกระทำที่จะไม่ทำให้เสียศีลอดเนี่ย ถือว่าเป็นเดือนแห่งการทดสอบความอดทน วัสซับรุสวาบุฮุนจันนะตุและความอดทนนั้นผลตอบแทนของมันคือสวนสวรรค์ นะครับถ้าเราทำตั้งใจเนี่ยสวนสวรรค์เนี่ยอัลลอฮ์ประทานให้เราแน่นอนถ้าเราตั้งใจจริงๆนะ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนรอมฎอนนะเราอ้อนอ้อนอัลลอฮ์ให้เยอะ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เยอะในเดือนรอมฎอนนะโดยเฉพาะในขณะที่เราขอเราถือศีลอดอยู่เนี่ยซึ่งเป็นอิบาดะห์ที่อัลลอฮ์ทรง อัลลอฮ์ทรง เขาเรียกอะไรอ่ะ อัลลอฮ์ทรงประกันไว้เองเนี่ยมีหะดีษกุดซีบทหนึ่งที่อ่าที่อัลลอฮ์ได้ทรงดลให้นบีได้กล่าว นะว่า นบีอ่าอัลลอฮ์ได้ทรงดลให้นบีได้กล่าวว่าวัสซามูลีการถือศีลอดนั้นเป็นของฉัน นะว่านะอัจยซีบีและฉันจะตอบแทนมันเองไอการถือศีลอดเนี่ยไม่มีบอกว่าได้เท่าไหร่ แต่อัลลอฮ์ทรงประกันว่าฉันจะตอบแทนมันเองการถือศีลอดนะไอ้ละหมาดเนี่ยไอ้ฟัดดูเมื่อสักครู่นี้ผมยกตัวอย่างว่าละหมาดฟัดดูซูรีเนี่ย เพียงเวลาเดียวเนี่ยผลบุญเท่ากับเราทำเจ็ดสิบฟัดดูในเดือนอื่นใช่ไหม แต่การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเนี่ย มันมากกว่านั้น มันมากกว่านั้นนะครับมันมากกว่าโดยที่เราไม่อาจจะคณานับได้อะเราไม่อาจคิดคำนวณได้เพราะอัลลอฮ์ทรงตอบแทนเอง นะครับอัลลอฮ์ทรงตอบแทนเอง นะ วะชะรุลมุวาซาตีวะชะรุนยูซาดูฟิฟีริซกิลมุมินีฟีฮี และเดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการได้รับความเมตตาสงสารและเป็นเดือนที่จะเพิ่มพูนปัจจัยยังชีพแก่ผู้ศรัทธามั่นพี่น้องลองเช็คดูเนี่ยเดือนรอมฎอนน่ะสตังเราอยู่เยอะสตังเราจะไม่หมดไม่ค่อยหมดเท่าไหร่หรอก ลองลองตรวจสอบดูเนี่ยพอเข้าบวชมาเนี่ย รู้สึกว่าเงินเนี่ยยังเหลืออยู่ นะแล้วก็ มีหนำซ้ำนี่ผมผมได้รับมากับตัวเองเลยนะ อันนี้มาบอกว่าพอเดือนรอมฎอนปุ๊บเนี่ยริสกีมันมาเองไง ริสกีมาเองเดี๋ยวคนนี้ให้ฮะดียะมาเดี๋ยวคนนี้ให้ซะกาตมาริสกีมากับเดือนรอมฎอน บางทีเนี่ยเราไม่ได้ขอต่ออัลลอฮ์เลยแต่อัลลอฮ์ให้เรา นั่นหมายความว่าอัลลอฮ์ทรงรักเรานะ ถ้าพี่น้องลองสำรวจดูว่าถ้าเราตั้งแต่ต้นเดือนรอมฎอนมาเนี่ยเดี๋ยวเราได้รับริสกีจากอัลลอฮ์แล้วจะเป็นเงินก็ดีเป็นอาหารก็ดีเป็นอะไรก็ดี ใช่ไหมและที่สำคัญเนี่ยเงินที่เรามีอยู่เนี่ยมัน มันยังไม่หมดมันยังไม่พร่องลงไป นะครับในเดือนรอมฎอนเนี่ยอัลลอฮ์จะ เพิ่มพูนริสกีให้กับผู้ศรัทธา นะครับ นะ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับอันนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอหะดีษที่เป็นคุณค่านะครับเป็นความประเสริฐ ในเดือนรอมฎอนนะครับนะสุดท้ายนะสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะนำเสนอ อามานหรือการปฏิบัติที่ท่านพี่น้องสามารถที่จะปฏิบัติได้ในเดือนรอมฎอนนะครับซึ่งมีในช่วงท้ายหะดีษบทเนี่ยนะครับนบีได้บอกว่าวัสตักซิรูฟีฮีมินอัรบะอิคิซอลิน พวกท่านทั้งหลายจงทำให้มากในสี่ประการ คอสละไตนีตุรดูนบิฮิมาร็อบบะกุม สองประการแรก เป็นที่พอพระทัยของอัลลอฮ์ วะคอสละไตนีลากินาอะบิกุมอันฮุมาและอีกสองประการนะพวกท่านจะขาดจากมันไม่ได้ ฟะอัมมัลคอสละตานิลละตานีตุรดูนบิฮิมาร็อบบะกุม สองประการแรกที่ทำให้อัลลอฮ์ทรงพึงพอพระทัยก็คือ ฟะชะฮาดะตุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ประการแรกให้เราหมั่นขอ ให้มันให้เราให้เราหมั่นกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ กล่าวมากๆลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ให้เราขอให้มากเรากล่าวให้มาก นะครับ วะตัสตัฆฟิรูนะและขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์มากๆนะ สองประการแรกจะทำให้อัลลอฮ์ทรงทรงพึงพอพระทัยในตัวเราก็คือประการที่หนึ่ง กล่าวลาอิลาฮะขออภัยครับกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้มากๆประการที่สองขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้มากๆ วะอัมมัลคอสลาตานิลลาตานีลากินาอะบิกุมอันฮุมา และอีกสองประการซึ่งพวกท่านทั้งหลายจะขาดจากมันไม่ได้ก็คือ ฟะตัสอาลูนัลลอฮันญันนะตะวะตะอาวะซูนะบิฮิมินันนาร์ ประการที่หนึ่งก็คือการขอให้ได้สวรรค์ ประการที่สองคือการขอให้พ้นจากไฟนรก บรรดาบรรดาอุลามะในอดีต บรรดาผู้รู้ครูอาจารย์ในอดีตเขาได้ทำให้เราแล้ว หลังตะเราะเวียห์เนี่ยเราละหมาดสี่รอกอัตถ้าเราละหมาดที่สุเราหลังตะเราะเวียห์เนี่ยจะมีขอดุอา อัลลอฮุมะอินนานัสอัลุกะริดอกะวันจันนะห์ใช่ไหม โอ้อัลลอฮ์ขอให้เรา โอ้อัลลอฮ์ขอให้เราทุกคนได้รับความพึงพอพระทัยและสวนสวรรค์จากพระองค์ได้เถิด วะนะอูซุบิกะมินซะกอติกะวันนารโอ้อัลลอฮ์ขอความคุ้มครองต่อพระองค์ท่านให้พ้นจากความพิโรธโกรธกริ้วและไฟนรกของพระองค์ได้เถิด นะเนี่ยถ้าเราขอดุอาเนี่ยเราขอดุอาเนี่ยต้นเนี่ยอัลลอฮุมะอินนานัสอัลุกะริฎอกะวัลญันนะฮ์วะนะอูซุบิกะมินซะกอติกะวันนารนบีบอกให้ขอให้มาก เมื่อเราขอมากอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้เราได้เข้าสวรรค์ห่างไกลจากนรก นะครับส่วนหนึ่งจากหะดีษนบีนะผมเพิ่มเติมให้นบีบอกว่าเมื่อ อ่าเมื่อรอมฎอนเมื่อวันแรกรอมฎอนมาถึง นะอาวะลูมินรอมฎอนนะเมื่อวันแรกเดือนรอมฎอนมาถึง นะ ฟุติฮัตอับวาบุญญันนะประตูสวรรค์จะถูกเปิด นั่นหมายความว่าอัลลอฮ์ทรงเตรียมให้กับเหล่าบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ย จงทำความดีนะผู้ท่านทั้งหลาย ประตูสวรรค์เนี่ยเปิดรอรับผู้ท่านทั้งหลายแล้ว วะกุลลิกัตอับวาบุนนารและประตูนรก ถูกปิด ประตูนรกถูกปิดเนี่ยเดือนรอมฎอนเนี่ย นั่นหมายความว่าอัลลอฮ์เนี่ยทรงบอกว่า จงทำความดีมากๆอย่าทำความชั่ว นะครับอย่าทำความชั่ววะซุฟฟิลติชยาตีนและชัยฏอนมารร้ายจะถูกล่ามโซ่ถูกพันธนาการ นะครับชัยฏอนในเดือนรอมฎอนชัยฏอนถูกล่ามแต่ ก่อนรอมฎอนเนี่ยชัยฏอนมันได้ทิ้ง มันได้ทิ้งไอ้นี่ไว้ ทิ้ง ทิ้งสมุนของมันไว้ในคาบของมนุษย์น่ะ ใช่ไหม เราจะเห็นว่าพี่น้องของเราหลายๆคนยังไม่บวชยังไม่เห็นเดือนใช่ไหม ยังไม่เห็นเดือนยังไม่บวชยังไม่ละหมาดสุนัตยังไม่ถือศีลอด ใช่ป่ะนั่นแหละจะไปโทษชัยฏอนไม่ได้นะ เพราะชัยฏอนมันถูกล่าม แต่ก่อนหน้าเนี่ยชัยฏอนมันมีอิทธิพลกับเขาไง เมื่อชัยฏอนมีอิทธิพลกับเขาเขาก็ไม่ทำ อันนั้นอัลฮัมดุลิลละห์พวกเราทุกคนดีใจด้วย เราได้เอาชนะชัยฏอนแล้ว และสังเกตว่าในเดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนที่เราจะทำอิบาดะห์ได้มาก มากกว่าเดือนอื่นนะ เราจะมีแรงทำอิบาดะห์มากกว่าเดือนอื่นนะเพราะอะไรเพราะชัยฏอนมันมันถูกล่าม มันเหลือนับซูเราเองแล้วไอ้ที่เราจะทำหรือไม่ทำมันอยู่ขึ้นอยู่กับนับซูเราแล้วนับซูเราจะทำหรือเปล่าล่ะ ถ้านับซูเราอยากจะทำความดีนั่นแหละ เราชนะนับซูของเราแต่ถ้าเราขี้เกียจเราไม่ทำเราแพ้ต่อนับซูเราโทษชัยฏอนไม่ได้เพราะชัยฏอนถูกทักนะถูกล่ามในเดือนนี้ นะครับนะ ผมทบทวนนะ สองประการสี่ประการที่นบีแนะนำให้เราทำให้มากนะครับสองประการแรกจะทำให้อัลลอฮ์ทรงทรงพอพระทัยในตัวเราก็คือกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้มากๆประการที่สองขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้มากๆแล้วก็อีกสองประการจะทำให้ อ่าสองประการเนี่ยผู้ท่านทั้งหลายจะขาดจากมันไม่ได้ก็คือหนึ่ง การขอให้ได้สวรรค์ สองการขอให้รอดพ้นจากนรก นะครับสุดท้ายนี้นะครับขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้เราได้รับนะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสำคัญให้เราขอดุอาให้เรานั้นได้มีโอกาสได้ปฏิบัติอิบาดะห์อย่างเต็มที่ในเดือนรอมฎอน นะที่ผมได้แนะนำให้เราขอว่าวะบัลลิกนาไลลาตัลกอดรี นะขออัลลอฮ์ให้เราได้ มีโอกาสได้มีชีวิตอยู่ถึงเดือนถึงค่ำคืนไลลาตุลกอดรด้วยให้เราได้ปฏิบัติ อิบาดะห์ให้ตรงค่ำคืนไลลาตุลกอดร นะครับซึ่งจะมีอยู่ในสิบคืนสุดท้ายในทัศนะที่ที่มีน้ำหนักนะครับในสิบคืนสุดท้ายในค่ำคืนที่เป็นเลขคี่ก็คือยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า นะครับก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้เราทุกคนได้รับ การเปลี่ยนแปลงขอให้อัลลอฮฺทรงตอบรับดุอาของพวกเราทุกคน นะครับให้ผลบุญ นะครับของการทำอิบาดะห์ของพวกเรานั้นเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ถูกตัดทอนนะไม่ถูกทำให้พร่องไปขอให้เราได้รับผลตอบแทนจากอัลลอฮ์อย่างเต็มที่แล้วก็ให้เราได้รับความดีงามจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการทำอิบาดะห์อย่างอย่างเต็มที่อย่างสมบูรณ์นะครับก็สุดท้ายนี้ขอกล่าวไปด้วยคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์